ที่เจ็ดนะครับ จะจัดที่โรงพนมที่โรบินพารากอนซีนีเพล็กซ์ที่เจ็ดนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะกับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องไดโนทอร่าไดโนเสาร์ทะลุมิตินะคะ เสียงพากย์โดยพี่หมากปริญของเรานั่นเองนะคะ สนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมนะคะของแพนด้าบ็อกภายในวันนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ใครอยากจะรับประทานไอศครีมอร่อยๆก็เชิญได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ที่ร้านไดโนไอศครีมด้วยนะคะ
หรือว่าแอบจิ๊กใส่กระเป๋าไปแล้วแอบไปดูแล้วไปกินด้วยข้างบนนะเราก็ไม่ว่ากัน
ละลายพอดี
เราจะมองไม่เห็นนะครับอยากทำอะไรเชิญครับเพราะคุณคือลูกค้าของเราเพราะคุณคืออนาคตของชาติที่ร่วมกันสร้างจินตนาการใหม่ให้เด็กไทยให้โชว์ทั้งโลกได้รู้ว่าเฮ้ยพวกเราก็เก่งเหมือนกันครับ
อ๋อใช่ใครจะไปคิดนะคะว่าไม้ไอติมที่ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยรับประทานไอติมเสร็จแล้วก็เห็นว่าเอ้ยเอาไปทิ้งละกันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่กลายเป็นว่าไม้ไอติมเหล่านี้สามารถสร้างผลงานชิ้นโบแดงของน้องๆที่ต้องบอกเลยว่าจินตนาการล้ำเลิศมากทุกกลุ่มเลยนะคะ
อ่าตอนนี้นะครับขอทุกคนอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ทุกคนอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ต้องเอาอยู่กับพี่ทุกคนอยู่บนเวทีก่อนนะครับเรามีการผิดพลาดทางเทคนิคในเรื่องของการบวกลบคูณหารคะแนนนะฮะปรากฏว่า ผู้ปกครองดูเด็กๆไว้ดีนะครับปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศมีการคำนวณคะแนนผิดครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตประกาศใหม่นะครับทีมงานพร้อมนะครับขออนุญาตประกาศใหม่ปรากฏว่าโรงเรียนที่รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดมหัศจรรย์ไม้ไอติมปีที่สามไดโนเทอร่าไดโนเสาร์ทะลุมิติ ได้แก่โรงเรียนเพนสมิธครับเพนสมิธครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับ การบวกลบคูณหารที่ผิด